สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านมาดูเหรียญห้าบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเราเนี่ยครับท่าน สำหรับเหรียญห้าบาทเหรียญนี้นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอย่างบ้านนะครับท่านเพราะไม่ค่อยมีเวลาครับทำงานไปเรื่อยนะครับ เรามาดูครับว่าเหรียญนี้จะเป็นปีพศอะไรติดอยู่ในสิบอันดับที่หายากหรือไม่นะครับโดยเฉพาะ เหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่ครับสำหรับปีพศนี้นะครับท่าน ลักษณะของเหรียญก็เป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยม นะครับคิวเปอร์นิเกิลผสมทองแดงนะครับดูครับมีทองแดงอยู่ตรงกลางนี่ครับเห็นไหม ทองแดงนะครับส่วน ด้านนอกนี่คือ คิวเปอร์นิเกิลครับหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่านเราพี่ก็ไปดูด้านในครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับนี่ครับชัดเจนนะครับตัวหนังสือชัดเจนนะครับ ประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าครับท่านโอ้โหครับปีพศนี้ผลิตเยอะมากเลยนะครับท่านปีสองห้าสี่เก้าเนี่ย ผลิตเยอะจริงๆนะครับเป็นประวัติการเลยครับสำหรับปีพศสองห้าสี่เก้านี่นะครับท่าน เรามาดูครับว่าจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับสำหรับปีสองห้าสี่เก้าเนี่ยผมรับรองเลยว่าเยอะแน่ๆครับเพราะว่าทุกปีพศนี้จะมีพศนี้ผลิตเยอะที่สุดครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าเนี่ยจำนวนการผลิตครับอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสี่ล้านสี่แสนสาม พันเหรียญนะครับท่าน สองร้อยห้าสิบสี่ล้านสี่แสนสามพันเหรียญนะครับท่านโอ้โหเยอะมากกับสองร้อยกว่าล้านล้านล้านเลยครับ ในระดับยุนซีนั้นก็อยู่ที่เหรียญละสี่สิบบาทเท่านั้นเองครับท่าน สี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับโอ้โห ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้ครับตอนนี้ราคาขยับขึ้นมาเป็นเจ็ดบาท ถึงสิบบาทแล้วนะครับ